สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเปิดกันที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ โดยที่ เรามากันตอนกลางคืนเลย ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบห้านะครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่กรุงปรากประเทศสาธารณรัฐเช็กโดย ใช้รถบัสของ Flixbus นะครับในการนั่งรถนอนก็คือนอนไปนั่นแหละข้ามคืนไปจากแฟรงก์เฟิร์ตกำหนดออกจากที่จริงๆก็คือห้าทุ่ม ยี่สิบแต่ว่า แต่ว่าผมก็มารอก่อนแบบเดินเล่นอะไรอย่างนี้ด้วย ครับ อันนี้ก็คือรถนะครับ รถมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ เดินไปขึ้นรถกันเลย โอเค เออ ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันแล้ว เพราะว่าเราก็มาเจอกันที่สถานีปาร์คฟอเรนซ์เมื่อคืน
สวัสดีครับทุกคน
เมื่อคืนก็นอนรถบัสมา ซึ่งก็จริงๆก็นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ มันก็พอนอนได้ เราก็แบบ เราเราสร้างตำนานโดยการลืมกระเป๋าเดินทางไว้ไว้บนรถบัส แต่ว่าสุดท้ายก็เจอแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ ตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่ง เดี๋ยวเก้าโมงครึ่งเราต้องกลับไปเอารถบัสอีกรอบหนึ่ง
ตำนานต่อไปคืออาจจะไม่เจอ
อะไรนะ
ตำนานต่อไปคือถ้าถ้าไม่เจอ ตำนานแล้ว
ตำนานต่อไปก็คือไม่เจอ
ถ้าถ้าไม่เจอก็คือตำนานแล้ว
อย่าเลย ขอให้เจอเถอะ เพราะว่ารูปทุกอย่างอยู่ในนั้นหมด รูปที่ไปฝรั่งเศสไปสตราสบูร์กทริปที่แล้วก็ยังไม่ได้ forward ออกมาเลย ก่อนจะลงเราก็ต้องเสียบก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ อ๋อ แล้วมันก็จะบันทึกเวลาก็เหมือนที่มิวนิกเลย คือที่แฟรงก์เฟิร์ตอะไม่เคยขึ้นเพราะว่าใช้ตั๋วเรือตลอด แต่ว่าอุ้ยบันไดเลื่อนเร็วมากอะ
อะไรนะ
บันไดเลื่อนเร็วมากเลยบันไดเลื่อนที่นี่เร็วมาก แล้วคือลึกลึกอีกเหรอเนี่ย มีลึกลงไปอีกนะ โอ้โห โอ้รถไฟคือแบบ โอ้โห เก่ามากเลยอะ feel แบบวินเทจมาก
รถไฟเก่าเหรอ
เก่าเก่า แต่ที่มิวนิกก็มีเหมือนกันเก่าๆแบบเนี้ย
อันนี้ใส่สิสิ อันนี้เราอยู่นี่เดี๋ยวไปนี่เลยกัน
ฟลอเรนซ์ แล้วก็นั่งกลับ
ใช่
เพราะเดี๋ยวเราจะไม่ทันแล้วแบบรถไฟฟ้าที่แบบยุโรปนะ
ใส่นี่
ก็คือว่า แบบประกาศภาษาอังกฤษน้อยอย่างที่แฟรงก์เฟิร์ตอะก็คือ ประกาศภาษาอังกฤษอะก็จะมีอยู่แค่ที่ แฟรงก์เฟิร์ต Airport แฟรงก์เฟิร์ต main station แล้วก็ stadium ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีอยู่ประมาณนี้เอง แล้วก็ที่เหลือก็ประกาศภาษาเยอรมันล้วน ที่นี่ก็เหมือนกันที่เช็กก็ประกาศภาษาเช็กอย่างเดียว
อืม
ก็จับใจความดีๆแต่แบบคือยาวมาก ตอนนี้คือตอนนี้เรียกว่าอะไร
อื Náměstí Republiky
แล้วก็ตรงนั้นก็คือเป็น
ก็คือแบบไง Náměstí Republiky Náměstí คือ square เหมือนจัตุรัสจัตุรัส
อ่า อ่า
Republiky คือ Republic
อ่า
Republic Square
ก็คือเป็นธนาคารแห่งชาติ ใช่ไหมตึกนั้น
ใช่ อันนี้ก็สำคัญการ Tower Tower
เออ
อันนี้ก็โรงละคร
โรงละครโรงละครแห่งชาติ เออ ก็สวยดี มา ตอนนี้เรามาเอากระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราก็กำลังไปไปฝากกระเป๋าที่โรงแรม
เจอสักที
เจอสักทีใช่ แต่ว่าฝนตก ฝนตกปล่อยๆ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ
ร่มเล็กนะ
ใช่ร่มเล็ก จริงๆแล้วอะแผนเราก็คือมาทั้งมาทั้งวัน เราจะกลับวันอาทิตย์ช่วงเย็นๆ
โอเคกัน
แล้วก็ไปถึงแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยวันอาทิตย์ประมาณห้าทุ่มสี่สิบแต่ว่าอ่าวันจันทร์แฟรงก์เฟิร์ตมี strike เราก็เลยต้องเลื่อนกลับเป็นวันอาทิตย์เช้าแทนเราก็เลยแบบเสียวันเที่ยวไปวันหนึ่งเราก็เลยได้อยู่ปรากแค่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลา
ก็คือวันหนึ่งอะแหละ
ก็คือวันหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงในการเที่ยวปราก
อ่า
ใช่ แล้วสิหอ
โอเค งั้นหอคอยนี้ ทุกคนอ่ะทุกคนครับทายว่าหอคอยนี้ชื่อว่าอะไรครับ คุณวิคุณอินด้วยคุณวิน
ไม่รู้
ชื่อว่าชิชคอฟครับชิชคอฟเพราะว่าโซนโซนนี้คือโซนโซนนี้คือชิชคอฟแล้วก็หอคอยก็เลยชื่อว่าชิชคอฟไม่มีอะไรมาก
อ่า
แล้วก็สิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับหอคอยนี้คุณเห็นปะเพื่อนเพื่อนเห็นไหมว่าแบบมีเด็กเหมือนเหมือนเด็กขึ้นใส่หอคอยใช่ปะ
มันเด็ก มันเด็กกำลังปีนอยู่
ใช่มันเป็นเหมือน artwork ชิ้นหนึ่งเป็น
artwork
artwork บน
บนหอคอยอันนี้
หอคอยนี้เราอันนี้ก็เป็น ที วี tower ด้วย
อ่า
ก็คือเป็นหอส่งสัญญาณแล้วก็จริงๆสามารถขึ้นไปข้างบนได้ด้วยมีร้านอาหารมีอะไรด้วย
อ่า อ่ามีร้านอาหารด้วย
ใช่แต่ว่าน่าจะแพง
อืม
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไปที่อื่นดีกว่า
ตอนนี้ฟ้ามืดมากลุ้นดีกว่าว่าฝนจะตกอีกรอบไหมแล้วลมก็แรงด้วย
สิบโมงแล้วอะ
สิบโมงแล้วใช่แต่ฝนจะตกตอนเที่ยงก็พอแล้วฝนตกแล้วเรียบร้อยเห็นนะรูปพยากรณ์อากาศอะ
มันมันเขียนว่าเขาดีอะไรก็ sunny อะ
ไม่แต่ว่ามันก็แบบมีแบบ rainy บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพยากรณ์อากาศแม่งก็คือไม่ตรง
บ้าง บ้าง บ้าง
ไม่ตรงกันคือของวินเช็คก็คือเป็นเป็น rainy ก็เลยเตรียมร่มมาส่วนบูมเช็คก็คือบอกว่า sunny กับ cloudy นิดหน่อยก็เลยไม่ได้เตรียมร่มมา
sunny มาก sunny มาก
Praha in the rain แต่ว่าจริงๆพยากรณ์อากาศที่เนี้ยน่าสนใจก็คือ ถ้าเกิดว่าแบบเขาไปดูอ่ะก็คือเขาจะแบ่งแบบแบ่งเขตอ่ะมันจะ ตอนแรกก็มาสงสัยเหมือนกันว่าแบบมันเป็นปาร์คหนึ่งปาร์คสองปาร์คสามอย่างเงี้ย จริงๆแล้วก็คือเขาแบ่งเป็นตำบลเป็นเหมือนอำเภออย่างเงี้ยแต่ว่าเขตของปาร์คอ่ะเขาก็คือ ไม่ต้องตั้งชื่อง่ายๆไว้ก่อนใช้ตัวเลขเลยหนึ่งสองสาม
แป๊บนึงนะ แผ่นรูปแผ่นกล้องไปได้ปะ
ว่า
วิวญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นตรงไหนวะเนี่ย
ซากุระ
อ๋อซากุระ ใช่เพราะว่าเราก็ว่าช่วงที่เรามาก็คือเป็นสปริงเพราะฉะนั้นน่ะ
นะ
เออดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยจะเริ่มบานแล้ว
ครั้งนี้คือสวยที่สุดที่เคยมา
อันนี้คือสวยที่สุดแล้วใช่ไหม
จริง
อันนี้คือสวนที่ชื่อว่า
เรียโกรวิซาดี
เรียโกวิสตาดี ก็คือเป็นสวนที่มันก็คืออยู่ตรงกลางใช่ไหม
ใช่ไม่จริงๆไม่ได้อยู่ตรงกลางแต่ว่าเหมือนอยู่บนเขาหลังสถานีรถไฟหลัก
ใช่ แต่ว่าวันนี้เราโชคดีที่แบบว่า เข้ามาแล้วเป็นแบบสปริงแล้วแบบ ดอกไม้บานสวยมาก
ตอนแรกคือฝนตกเลย
ใช่เพราะว่าตอนแรกฝนตกหนักมากตอนที่เราเดินขึ้นมาก็คือแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วฝนอะไรขนาดนี้คิดว่าแบบขึ้นมาก็คงไม่เห็นอะไรแต่แบบโอ้โหขึ้นมาแล้วแบบฝนไปไหนหมดไม่รู้แดดออกแรงมาก
ใช่ปะ สุด
แล้วแบบเข้าขึ้นมาตอนแรกก็มีลุงด้วย
สุดมาก
คือแบบสวยสุดๆเลย คุ้มค่าแก่การมามาก ก็คือว่าส่วนเนี้ยเราอยู่บนเนินแล้วก็เรากำลังจะเดินลงไปที่บริเวณเมืองเก่าของกรุงปราก ใช่ไหมแล้วก็
ใช่
เนินเนินเนินจะมีเหมือน
เอ้ยไม่เดี๋ยวที่เราจะลงไปอ่ะมันจะเป็น museum อันนี้คือที่สุดเหมือนกัน
อ๋อคือ museum
มันคือ City Center ตรง City Center เลย
ใช่ เมื่อกี้เราก็นั่งรถผ่านอะตอนที่ตอนที่รถทัวร์ใช่มันก็ผ่าน museum เหมือนกัน
ใช่เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ ชอบ sensation นี้มากแบบ Spring is coming ใช่ไหม
The spring is coming
ฉันชอบ Spring ที่สุดแล้วมันแบบ
สรุปก็คือจุดชมวิวที่เราผ่านไปเมื่อกี้ก็คือผิดจุดจุดที่ถูกต้องก็คือ เป็นอันนี้เราก็เราก็จะเห็นปราสาทด้วย สวยมาก
เล็กแล้วกัน
นี่ครับเรากำลังจะเดินลงไปที่ เมืองเก่าแล้ว แล้วก็
Old Stature
เอาจัดเป็นภาษาเยอรมันใช่เพราะเมืองเก่า ตอนนี้เราอยู่ที่
Wenceslas Square
Wenceslas Square
ใช่
และสถานที่นี้ก็คือเป็นด้านหลังเราก็คือเป็น National Museum ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของเช็ก ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือจะเป็น
ตรงนี้ตรงนี้คือจุดที่เขาสำหรับเขาคือคิดว่าคนเยอะที่สุดตรงนี้นะเป็นจุดงานสูงส่วนกลางด้วย
อ่า แล้วก็คือ
เพราะมันยาวไปถึงตรงนั้นเลย
ก็คือเป็นจุดที่แบบคนจะแบบมานัดพบกัน แล้วก็
ใช่
จากตรงเนี้ยเราสามารถเดินไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเข้าเมืองเก่าได้เลย
ใช่เป็นจุดกลางที่สุดใกล้
ใช่ แล้วข้างหลังเราก็คือมีรูปปั้น
ใกล้อะ ใกล้สถานีรถไฟใกล้จุดศูนย์กลางแล้วก็ ไม่ไกลจากที่สำคัญต่างๆเรา
อันนี้คืออันนี้คือตลาดแต่ว่า
เขาไม่เคยซื้อเขาไม่เคยซื้อ
มีคนบอกว่าราคามันจะแพงกว่าที่อื่น
บูมเนี่ยแหละบอก
บูมนี่แหละบอกเออ
ลองดูดิราคาเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าเช็คโคน ก็คือตรงนี้ก็คือเป็นที่ที่เขาแบบว่ามากินเบียร์ นั่งมีไส้กรอกมีของขาย ตอนนี้เรายืนอยู่บนถนน
ถนนเขาจำชื่อไม่ได้แต่ประมาณว่าเป็นหนึ่งในถนนที่
อ่า
มีของราคาแพงที่สุดในยุโรป
อ๋อก็คือแบบว่า
ใช่
พวกร้านแบรนด์เนมอย่างเงี้ยก็คือจะมาตั้งที่นี่สำหรับในเช็คอะไรเงี้ย
ใช่ใช่พวกนั้นแบรนด์เนมใช่ใช่ใช่ ใช่อันนี้ก็คือกลางเมืองเหมือนกัน
อ่า โอ้เป็นร้านขายของเล่นที่แบบ
ใช่ นี่แหละอะไรจะให้มา
อลังการมากเกิดมาไม่เคยเจอร้านของขายของเล่นอะไรที่แบบขนาดนี้มาก่อนอ่ะ เฮ้ยมีม้าหมุนด้วยอ่ะ ร้านนี้ชื่อว่าอะไรนะ
แฮมลี่ส
แฮมรีก็คือถ้าเกิดว่าใครแบบมีเด็กมาอะไรเงี้ย
คือแบบสวรรค์แล้วแหละ
เป็นที่ละลายซับของเด็ก โอ้มีม้าหมุนด้วย เป็นม้าหมุนในร่มอ่ะ อูไซเดอร์ อลังการมากเลยอ่ะ ไม่เคยเจอร้านของเล่นที่ไหน
บอกแล้ว
เล่นใหญ่ขนาดนี้อ่ะ ไม่มีเด็กสไลด์ออกมา แล้วคือสไลด์ลงมาจากชั้นสองนะเนี่ย
มีเลเซอร์เกมเหมือนกัน
อ๋อมีเลเซอร์เกมด้วยในร้านขายของเล่น
อันนี้มีสวนผีเสื้อ
ก็คือเรียกว่าเป็นแหล่งรวมเด็กเถอะไม่ใช่ร้านขายของเล่นเฉย
ใช่ ใช่ ข้างนอกคือดูวินเทจอะแบบ
ๆใช่ข้างนอกดูเห็นมาไม่แค่ไม่คิดว่าข้างในมันจะเล่นใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ยเขาไม่ได้จำกัดด้วยอะ
ใช่
เอาจริง อ่ะเชิญ
แล้วเดี๋ยวเขาขึ้นมานะแล้วเดี๋ยวเขาถือของวินให้
แล้วจะ เออขึ้นมาแล้วเดี๋ยวถือของให้เราแล้วเดี๋ยวเราลงไป จะรอถ่าย รอสีเขียวก่อนนะอ่าลงได้เลย มันเขียวแล้ว ไปแล้ว แล้วคือ ทุกสายตา จับจ้องมาที่เราเพราะว่า ทุกคนที่เล่นเป็นเด็กหมด เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินเข้าในส่วนของเมืองเก่ากันแล้ว
มีภาษาเยอรมันด้วยเอเลฟรอก
Ich liebe Prag Ich liebe Prag มาแล้วเราก็ยืนอยู่ในเมืองเก่าแล้วเราก็กำลังเดินเข้าไป เมื่อกี้แบบว่าผ่านร้านเคบับใช่ไหมแบบว่าสังเกตว่าแบบที่เนี่ยร้านเคบับจะแบบเยอะมาก
ใช่ ใช่ อันนี้คืออันนี้ก็ร้านตลาดเก่าแก่
นี่ นี่คือตลาด
ตลาดเก่าแก่
รถวินเทจมาก อ่านี่ตลาด ตอนนี้เราก็เดินกำลังเดินเข้าสู่จัตุรัสที่ชื่อว่า
ก็ Old Town Square
Old Town Square มันเป็นจัตุรัสเมืองเก่าของกรุงปรากที่จะมี
Staroměstská
หอนาฬิกา
Staroměstská
ซานเวสกา
ภาษาเช็กนะ
อ่า
Old Town
ก็แบบเป็นถนนแคบๆอย่างเงี้ยแต่เมืองเก่าของปรากก็คือสวยมาก
มีดอกไม้จัด
โอ้มีสตาร์บัคตรงนี้ เออ
ตรงนั้นก็มี Starbucks ตรงนี้ก็มี Starbucks
ใช่
ตรงนั้นก็มี Starbucks อีกครั้งนะ
เหรอ
เออ
ตอนนี้คือเป็นตลาดอีสเตอร์ เขาว่าเรามาในเดือน เออใกล้ๆสิ้นเดือนมีนาเนอะมันก็ใกล้ๆช่วงอีสเตอร์แหละ ตอนนี้เป็นหอนาฬิกา
อีสเตอร์ที่นี่เรียกว่า Velikonoce
อ่า
Velikonoce
โอเค
Velikonoce
เวริกานาเซ่อาหารไม่เหมือนเยอรมันเลยอะมีไส้กรอกอะไรเงี้ยโอ้สวยมากเลย วันนี้คือเป็นวันแรกที่เขาจัดตลาดอีสเตอร์กัน
เออ
มาเดินหาของกินกัน สวยมากเลยกลางเมือง ตอนนี้เรากำลังรอนาฬิกาเที่ยงตรงที่มันจะแบบ
ตึง
ตึงแล้วก็จะมีตัวออกมาเล่นแล้วแล้ววันนี้เราก็กินกินข้าวไปด้วยมันเป็นอาหารอะไรนะ ชื่อว่า
Pražské šunka
ก็คือมันเป็นแบบเหมือนแฮมใช่ไหมแฮมปาร์คมันเป็นอาหารประจำของที่นี่รสชาติก็คือนี่ลองชิมแล้วเค็มเค็มแบบเค็มต้องกินกับขนมปังแล้วก็ต้องกินน้ำตามด่วนๆแต่มันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งอะแต่แดดก็หุบไปแล้ว
แฮมบาร์
ฝนตกอะ ทางทางรถเมล์ยังไม่มาเลยเออแม่ง late ด้วยซ้ำ
ฝนตก
ฝนตกอะ รุยแล้ว
เอาหมวกออกปะ
อะไรวะเนี่ย
เอาหมวกออกปะ
ฮะ
เอาหมวกออกไหม
ไม่ได้เอามา
เขามีสองหมวกเอาไหม
ไม่เป็นไรจะมีฮูด
ฮะ
จะมีฮูด มาละมาละ วันนี้ครับได้ไปเดินสะพานชาลส์มา ก็สวยงามแต่ว่าลืมถ่ายเราลืมถ่าย vlog กัน ก็เลย เดี๋ยวเอารูป
เดี๋ยวเดี๋ยว insert วิดีโอกับรูปภาพตรงนี้นะครับ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้กำลังเดินขึ้นปราสาท อยู่ มันทางนี้ไม่ใช่หรอ ทางนี้ไม่ใช่หรอ ทางนี้ปะ ใช่ปะ
ได้หมดแหละเพราะว่าตรงนี้น่าจะสะดวกกว่า
ไป เหนื่อยแล้วว่ะ เหนื่อยมากแต่ นิดเดียว แล้ววิวข้างหลังก็คือสวยมาก ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าปราสาทแล้วนะครับ ข้างบนเป็นลานกว้างมากแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไป ตรงนั้น หลังจากที่เข้ามาแล้วเราก็ต้องผ่านจุดตรวจความปลอดภัยตรงนั้นแล้วเราก็ เดินเข้ามาในปราสาทได้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะ เดินเข้าไปชมวิวด้านหน้าปราสาทที่มันก็จะเห็น กลุ่มปราทั้งหมด
เป็นรุ่นเก่า
อันนี้คือ คือ
สร้าง
เป็น
เป็นสร้าง
แล้วเสียงเนี่ยก็คือดังมากเป็นก็คือเป็นซากปราสาทที่เขาจัดวางเอาไว้ เข้ามาเราก็จะเจอกับ โบสถ์อันใหญ่หลังจากที่เราเดินผ่าน บริเวณโถงปราสาทตรงนั้นมา แล้วเราก็จะเดินไปทางนี้เรื่อยๆบริเวณนี้ก็คือกว้างใหญ่มาก แล้วนี่ก็คือเป็นน่าจะเป็นโบสถ์นะครับแล้วก็มีรูปปั้นเป็นตัวปราสาท ข้างในก็คือสวยงาม ตรงนี้ครับก็จะเป็นตลาดอีสเตอร์เพราะเรามาช่วงอีสเตอร์พอดีตรงนี้ก็จะ มีตลาดอยู่ด้านในของ บริเวณปราสาทเลย ก็จะขายของเครื่องดื่มอาหารนะครับแล้วก็ ขนมแล้วก็มีของฝากต่างๆขาย
นี่คือ Golden Lane เขาจะมีจัดเหมือน exhibition ข้างใน แล้วก็มันเป็นเหมือน street ที่สำคัญกับปรากเป็นเหมือน เป็นเหมือนเออ
เป็นเหมือนอะไร สะท้อนความ
ชุมชนอะเหมือนชุมชนที่อยู่ในปราสาทเลยอะเป็นชุมชนจริงที่อยู่ในปราสาท
ก็คือสะท้อนความเป็นอยู่ของคนสมัยก่อน ที่อยู่แถวนี้
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็นิยมมาก เป็นหนึ่งในที่ที่ต้องมาแล้ว
โอ้สวยมากเลย
ดูแบบน่ารักน่ารักเลย
อืม ใช่ อันนี้น่ารักมาก ถ้าจะเข้าไม่ได้นะ เขาปิดแล้ว
อ๋อแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะได้แต่ว่าเรามาตอนเนี้ยมันเลยเวลาแล้ว
ใช่ เพราะว่าเรามาห้าโมงกว่าแล้ว
มันคือมันต้อง
แล้วก็
ใช่มันก็มี exhibition
หลายๆร้านก็น่าจะปิดไปแล้ว แล้วก็คือต้องออกทางนั้นใช่ปะ แล้วมันไปไหนอ่ะ ใช่
เราจะไม่ไปไหน
ออกมาเป็นจุดชมวิวอะ แล้วคือสวยมาก
เฮ้ย
เราเห็นปรากทั้งเมืองเลยนะเนี่ย ครับเมื่อกี้นี้ครับก็ได้ทำการเดินถ่ายภาพบริเวณจุดชมวิวต่างๆ แล้วก็ตรงที่เราเดินมาก็คือแบบสวยงามมาก แล้วก็เดินถ่ายภาพไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีภาพแปะๆๆๆไว้ให้ ดูเป็นตัวอย่างครับ แล้วก็ถ้าถ้าใครมาตอนเย็นๆนะแนะนำว่าให้เอาเลนส์ซูมมาด้วย เพราะว่าเวลาซูมไปที่เมืองเนี่ยก็คือภาพจะออกมามีความสวยงามมาก ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบหนึ่งทุ่มแล้วเราก็ไปซื้อ Starbucks ที่เป็นวิวของกรุงปรากที่จะอยู่ติดกับปราชาปราสาทเลย แล้วก็แบบว่า กิน Starbucks ที่แบบว่าวิวดีมากๆ แล้วเราก็จะลงจากปราสาทแล้ว
บวกพนักงานสุดยอด
พนักงานสุดยอดพนัก
สุดยอดที่สุดเท่าที่เคยเจอ
พนักงานพนักงานแบบว่า friendly มากแบบชวนคุยเก่งมากนู่นนี่นั่นสุดๆ เออ ตอนนี้กำลังลงจากปราสาทเพื่อไปกินไอติม ไอติม
ใช่
ไอติมคืออะไรอะไอติมชื่อเช็คคืออะไร
Trdelník Trdelník
อ่า
มันไม่ใช่ไอติมมันคือไอ้ก้อนตัวขนมปังไม่ใช่เออประมาณขนมปังที่โรยด้วยน้ำตาลแล้วก็โรยด้วย cinnamon อบอบเชยปะ
แล้วไม่จำมาจากไหนว่าคือไอติมปะเนี่ย
ภาษาไทย ไม่แต่มันใส่ไอติมข้างบนไง
เอาเอามาใส่ไอติมข้างบน
ใช่
อ่า โอเค ก็เดี๋ยวไปกินกัน แต่กินสับให้หมดก่อน
น่าจะไปร้านที่แบบ
นั่ง outdoor
เออ
ใช่
ต้องลองดูต้องลองดู
วันนี้เพราะว่าเย็นนี้อากาศโอเคแหละ ไม่ได้หนาว จะตายเหมือนตอนกลางวัน
อืม เออแปลกเนอะ
ตอนกลางวันมันหนาว เพราะว่าลมเนี่ยแหละ เอาจริงๆ
ก็ได้ไปทุกอาทิตย์อะก็ก็คุ้มนะ
อืมอืมอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ครับเรากำลังเดินตามหา
จอห์นเลนนอนจอห์นเลนนอนวอล
จอห์น จอห์นเลนนอนวอล
ใช่
เวลาหนึ่งทุ่มตรง
ระหว่างที่มีเสียงโบสถ์ด้วย ตึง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 
แล้วก็วันนี้เนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายของฤดูหนาวอย่างเป็นทางการพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะปรับเวลา Daylight Saving Time ก็คือว่าเราก็คือจะได้เร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมง
อ่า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  อ่า
ก็คือจากยุโรปอะปกติ จะช้ากว่าประเทศไทยประมาณหกชั่วโมงใช่ไหมมันก็จะขยับขึ้นมาเป็นห้าชั่วโมงแล้วเราก็จะได้ก็คือจะได้เวลาช่วงกลางคืนอะมากขึ้น
คาเฟ่เดปารีส มาจากไหนคาเฟ่เดปารีสมาจากไหน
Café de Paris งงมาก แล้วคืออยู่ไหน
อ่ะเนี่ยถึงละ
อ๋อคืออันนี้
ใช่
เราเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินไป อธิบายเรื่องเอ่อ Daylight Saving Time ต่อก็คือว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็จะทำการปรับเวลาตอนตีสองก็คือจากตีหนึ่งห้าสิบเก้าเนี่ยมันก็จะเป็นตีสองใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยเขาก็จะเป็นตีหนึ่งห้าสิบเก้าแล้วไปตีสามเลยเท่ากับว่า มันก็จะเร็วกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมงทำให้พระอาทิตย์เนี่ยตกช้าลงจากปกติช่วงนี้เนี่ยตกประมาณหนึ่งทุ่ม พอไปดูหน้าปุ๊บอะมันก็จะตกประมาณสองทุ่มอะไรเงี้ยก็ทำให้คนอะได้ใช้ชีวิตข้างนอกยาวนานมากขึ้น
อ่าอันนี้มีร้านกาแฟด้วยข้างหลัง
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ย
แล้วเรามาถึงแล้วจอห์นเลนนอนวอล
มันจะเปลี่ยนตลอดเวลานะเพราะว่าเพราะคนก็มาเต็ม
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นกำแพงแบบไม่ได้ใหญ่มาก น่าจะแบบ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่อะสั้นๆเองกำแพงเบอร์ลินยาวกว่าเยอะ แน่นอนอยู่แล้ว ใช่แต่ว่ามันก็จะแบบมีคนมาเขียนทับอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด
คนอ่ะ
อ๋อมีรูปปั้นอยู่ตรงนั้น คือตอนกลางคืนเราเดินเดินมาจากจอห์นเลนนอนวอลแล้วก็สุ่มๆมาครับ ก็เจอกังหันนั้น
สุ่มๆมา
<laughs> ใช่ สุ่มๆมาเลย ก็สวยดีแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวต่อ ครับตอนนี้นะครับเราก็ไปสั่งทัตโร่แล้วก็ไอซ์ไอศครีมมาแล้วนะครับ ก็คือเขาจะเป็นแบบ original อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ผมเข้าไปแรกๆก็มึนเหมือนกันแล้วก็แต่ว่าพนักงานก็แบบค่อนข้างใจดีครับแบบว่าแนะนำอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยตัดสินใจได้หาวิธีกิน
ปกติเขากัด
กัดเลย กัดเหมือนโคนอะนะ
อืมแต่ว่าอันนี้มันมีวิปครีมไหมก็
ให้กินไปก่อนแล้วค่อยกัดโอเค
อืมไม่กินเลย
แล้วก็เป็นเวลาแบบสองทุ่มเราก็มาเดินกันที่จัตุรัส Old Town Square อีกรอบก็คือเป็น Easter Market ที่คึกคักมากในตอนกลางคืนคนเต็มไปหมดเลย แล้วแบบว่ามีเปิดเพลงบรรยากาศดีมาก ครับวันนี้ก็เสร็จไปแล้วกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในปรากแล้วก็ถึงเวลานั่งรถบัสกลับจริงๆ อย่างที่บอกไปก็คือแผนตอนแรกก็คือจะกลับเย็นนี้ แต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตมี strike เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับไปปุ๊บเราจะไม่มีรถไฟกลับบ้าน เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนมากลับตอนเช้าแทนก็เลยได้อยู่แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นรถบัสแล้วรถบัสจอดรอเราอยู่ตรงนี้ บ๊ายบาย